สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ตัวอย่างที่สามกันนะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ ก็จะต่อจากตัวอย่างที่สองนะครับ แต่เปลี่ยนกรณีนะครับผมเป็นกรณีที่ผู้โดยสารจะลงจุดหมายต่างกันแล้วนะครับ เพิ่มเติมจากตัวอย่างที่แล้วนะครับ จากที่ผู้โดยสารลงป้ายเดียวกันหมดป้ายสุดท้ายนะครับ จะเปลี่ยนเป็นผู้โดยสารมีโอกาสเป็นไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลงจุดหมายที่หนึ่ง และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะตัดสินใจลงจุดหมายที่สอง โดยรถจะใช้เวลาไปถึงจุดหมายที่หนึ่ง ด้วยเวลา exponential ด้วยค่าเฉลี่ย ห้า นาทีนะครับผม จุดหมายที่หนึ่ง จะไม่มีการรับผู้โดยสารเพิ่มนะครับ ส่วนผู้โดยสารที่เหลือจะลงจุดหมายที่สอง ด้วยเวลาแบบ exponential ด้วยค่าเฉลี่ย ห้า นาทีนะครับผม ก็จงสร้างแบบจำลองโดยใช้โปรแกรม Arena เมื่อเวลาผ่านไป หนึ่ง วันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีโมดูล Search นะครับ ที่เราจะได้ใช้เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มโปรแกรมให้เปิดตัวอย่างแรกที่เราทำไว้นะครับ เราจะค่อยๆเพิ่มนะครับ จากตัวอย่างที่หนึ่งนะครับผมให้เราสร้าง assign module ขึ้นมานะครับ assign module นี้จะเป็นส่วน basic process ครับ แทรกเข้าไประหว่าง create customer นะครับ แล้ว hold of bus นะครับ assign module นะครับ เราจะสร้างเพื่อกำหนดสถานีปลายทางให้กับผู้โดยสารนะครับ เราจะกำหนด ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ตั้งว่า assign door ครับ add attribute นะครับ คุณสมบัติ จะตั้งชื่อว่า door แล้วกัน ในส่วน new value นะครับ เราจะให้มันแจกแจงโดยใช้คำสั่ง dis d i s e s c ครับ dis dice dice ศูนย์จุดห้า หนึ่งโอเคนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ มันจะหมายถึงมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผู้โดยสารจะตัดสินใจลงจุดหมายที่หนึ่งนะครับ และที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะลงที่จุดหมายที่สองครับผม กดโอเคครับ ยืนยัน เสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเรียงลำดับผู้โดยสารที่ป้ายรอรถใหม่นะครับผม โดยเราจะมาปรับที่ คิว นะครับ คิว ที่เราเคยตั้งไว้ครั้งที่แล้วครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ คิว spreadsheet ตรงนี้นะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับจะเป็นมาก่อนได้ก่อนนะครับ แต่หลังต่อต่อไปนี้ก็คือจะตั้งเป็น lowest attribute value นะครับ ก็คือตัวนี้จะให้ค่าต่ำสุดให้ได้ใช้บริการก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้ง attribute คือ door นะครับ คือเลขที่ประตูต่ำนะครับ ที่เราตั้งค่าไปครั้งที่แล้วครับ จะได้ถูกเรียกเรียกใช้บริการก่อนนะครับครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปจากตัวอย่างที่แล้วนะครับ ให้เราสร้างโมดูล search โมดูลขึ้นมานะครับ ระหว่าง create bus นะครับ search นี่จะอยู่ในส่วน advanced process ขยายออกมาก่อนนะครับ เราจะสร้างโมดูล search นะครับ เพื่อค้นหาตำแหน่งลำดับสุดท้ายของผู้โดยสารที่ต้องการลงณจุดหมายที่หนึ่งนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ให้เรา search ตามคิวนะครับปึ๊บ copy นะครับ start value นะครับ คือเราจะให้มัน เราจะใส่สูตรเข้าไป สูตรนี้ครับหมายความว่าให้โมดูลนี้ค้นหาจากคิวจากลำดับเริ่มต้นที่เท่าไหร่ เราจะที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ search condition นะครับ ให้ใส่เท่ากับใส่เงื่อนไขเพื่อการค้นหาเป็นค้นหาวัตถุที่มีคุณสมบัติชื่อดอให้ค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ กดเข้าไป โอเคครับ อ่าเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนบทนี้นะครับ จะค่อนข้างจะมีทฤษฎีนิดหน่อยนะครับ การที่เราใส่ดอเท่ากับหนึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะหาวัตถุที่มีคุณสมบัติติดประจำตัว ชื่อดอเท่ากับหนึ่งเพื่อหาลำดับของวัตถุค่าของตัวแปร j นะครับ ให้ตรงกับเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ในกรณีที่ไม่มีวัตถุตรงกับเงื่อนไขที่กำหนดไว้ จะให้ค่าลำดับเป็นวัตถุศูนย์ถ้าเจอวัตถุที่ต้องการค้นหาตามเงื่อนไข วัตถุรถบัสจะออกทางด้านบนขวานะครับ ฟาวครับ สังเกตนะครับ เป็นตรงนี้ก่อน มันจะมีสองทางออกนะครับ ฟาวกับ not found ถ้าค้นหาตามเงื่อนไขครับ วัตถุจะออกทางด้านบนขวานะครับ เพื่อส่งวัตถุไปยังโมดูลอื่น แต่ถ้าไม่เจอวัตถุนะครับ วัตถุจะออกทางด้านล่างขวานะครับ ก็คือ not found เพื่อจะส่งวัตถุรถบัสไปยังโมดูลอื่นนะครับผมก็จะเลือกทางออกทางใดทางหนึ่งนะครับ โอเคต่อ เนื่องจากวัตถุรถบัสนะครับ ที่ออกจากโมดูลชื่อ Search นะครับ จะเลือกออกทางใดทางหนึ่งนะครับ ด้านบนขวาหรือด้านล่างขวานี่แหละ ดังนั้นเมื่อวัตถุรถบัสออกจากโมดูล Search หนึ่งนะครับ วัตถุรถบัสจะถูกกำหนดคุณสมบัติประจำตัวให้ติดรถบัสไปแต่ละคัน ต่อไปนี้เราจะทำการระบุลำดับสุดท้ายของผู้โดยสารที่ต้องการลงจากรถนะครับ โดยสร้าง assign module ขึ้นมา ซึ่งอยู่ที่ basic process นะครับ ต่อจาก search นะครับ เราจะตั้งชื่อ assign ว่า assign jj กำหนดคุณสมบัติ attribute นะครับ ชื่อว่า jj เราจะกำเอ assign ตรงนี้นะครับ จะกำหนดมาเพื่อกำหนดคุณสมบัติประจำตัวให้แก่ผู้โดยสาร เมื่อวัตถุเข้ามาในโมดูลนี้ โดยโมดูลนี้จะทำหน้าที่กำหนดคุณสมบัติชื่อ jj ให้ค่า j ค่านี้ครับจะได้มาจากการ search จากโมดูล search ที่แล้วนะครับ โอเคครับ ผ่าน ต่อไปนะครับ จากตัวอย่างปุ๊บถึงตรงนี้ก็ใช้เวลาเดินทางเท่าเดิมนะครับ ถึงตัว drop off นะครับผม drop off นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็น quantity คือคุณสมบัติ jj นะครับปุ๊บเราก็จะให้มันเหมือนเดิมนะครับ จากตัวอย่างที่แล้วนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ ตัว original module นะครับ ของครั้งที่แล้วก็จะเป็นของกลุ่มที่ถูกคัดแยกออกมานะทางออกครับและอีกจุดหนึ่งคือไม่ได้ถูกคัดแยกนะครับ แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปก็คือไอเนี่ยไอทาง original นะครับ จะถูกส่งไปยังที่จุดหมายที่สองนะครับ กลุ่มเราจะสร้างกลุ่ม delay นะครับ สร้าง delay อยู่ในต่อจาก dispose ก็คือจะเดินทางไปที่ประตูสอง ใช้เวลา exponential ห้านะครับผม อย่าลืมเปลี่ยนเป็น minute ด้วยนะครับ โอเคครับ เมื่อถึงจุดหมายที่สองนะครับ ทุกคนจะลงจากรถไป แต่เนื่องจากวัตถุผ่านโมดูล delay นะครับ ก็จะถูกจับเป็นก้อนชั่วคราวนะครับ ดังนั้นเราจะต้องสร้างตัวแยกนะครับ ก็คือ นี่นะครับ ให้แยกออกปึ๊บ ให้ดับเบิลคลิกนะครับ ตั้งชื่อแบบนี้ครับ เราจะ type มันจะเป็น spin นะครับปุ๊บ ตรงนี้ก็จะให้ค่าเดิมให้ค่าเดิมกับวัตถุทำไมเหมือนเดิม โอเคครับผม เรียบร้อยครับ อย่าลืมนะครับ ลองรันดู หนึ่งวันแปดชั่วโมงนะครับ อ้าว let the file อ๋อ เราลืมนะครับ ตรง search module นะครับ สังเกตมีสองทางออกนะครับ ให้เราจะลืมลากเส้นทางออกนี้ไว้โอเคครับ เรามาลองรันดูครับ ครับผม ผลออกมานะครับ อันนี้คือรถบัสนะครับ รถจำนวนเที่ยวรถบัสทั้งหมดนะครับ สี่สิบแปด เที่ยวนะครับผมจำนวนลูกค้ามากที่สุดก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับผม นี่ก็จะเป็นเวลารอคอยเฉลี่ยนะครับ อันนี้คือเวลาที่ผู้โดยสารรอคอยอยู่หน้าป้ายรถเฉลี่ยนะครับ อันนี้คือจำนวนผู้โดยสารที่อยู่หน้าป้ายรอรถสูงสุดครับผม ประมาณนี้ โอเคครับผม ตัวอย่างนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วครับ